สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานขันหมากงานแต่งทำเองนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการ ใส่ตัวธูปเทียนแพแล้วก็ ขันหมากเอกนะครับ พานตัวรองแหวนนะครับผม ในการใส่นะครับ ตัวนี้เราสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับพี่ๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าระดับการวางนะครับ ก็จะเท่ากับคอม้าเลยนะครับ นี่เลยนะครับ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ได้รับไปแล้วก็ ตัวธูปเทียนแพ ไปวางใส่ตัวพานเปล่านะครับ มันจะสูงเกินไปนะครับผม ก็อยากให้เกิดความสวยงามนะครับ ก็ สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับ วิธีการ จัดเรียงนะครับผมการวางตำแหน่งนะ กับพานห้าพานงานแต่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ